ผลการประชุมโหวตประธานสภา
ครับ
รองประธานสภาที่ออกมานะคนแรกประธานสภา
ไม่เป็นไร
ไม่มีคนเสนอชื่อแข่ง
ครับ
ชนะไปเลย เอาละคราวนี้พอคนที่สอง มันเป็นเรื่องของคุณปฏิพัฒน์
ก้าวไกล
ก้าวไกล จากพรรคก้าวไกลจากพิษณุโลกกับวิทยาแก้วพลาได
ครับ
คะแนนออกมาพี่วีผลเป็นยังไง
อ๋อเขาคือชนะอยู่แล้วไง
ชนะ
หมออ๋องเนี่ยชนะคือได้312เป็นเสียงนี่เลยดูนี่เลย
น
312 แต่สิ่งที่ทำให้แบบจากป่ารอยต่อไม่ค่อยพอใจคือนี่ฮะงดออกเสียง
ี่ 71 เสียงครับ
คืองดออกเสียงทั้งหมดอ่ะ76แต่ชัดเจนว่าพรรค ภูมิใจไทยเขามีมติของเขาเองคืองดออกเสียงนี่ไง มันเห็นว่าโอ้พรรคขั้วรัฐบาลปัจจุบันพรรคกลุ่ม188เนี่ยไม่เอกภาพ เป็นการเทสรู้เลยว่าที่จะสู้ศึกครั้งต่อไปเนี่ยตอนเลือกนายกเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ
ทำให้ฉุนเนี่ยฮะ
นี่ฉุนอีก6เสียงเป็นยังไง
โอ้ อาจจะเป็นแบบพรรคล้มพรรคเล็กเหรอหรือว่าพรรคอะไร
มี เป็นเสียงปริศนาของหกพรรคเล็กเหมือนกัน
ครับ
ถึงขนาดมีสัญญาณออกไปบอกว่าเฮ้ย
แบบนี้ก็อะไรนะ
แบบนี้ก็เสียงแตกดิ
เนี่ย312นะฮะฝั่งคุณวิทยาได้105งดออกเสียงเนี่ยสำคัญฮะ77เนี่ยใน77มี71เป็นของภูมิใจไทย
ครับ บัตรเสียซะสองครับ
ครับ
สะท้อนภาพว่าไอ้ที่พูดคุยกันไว้อะตกลงมันจะเป็นยังไง ที่ตกลงกันไว้ที่จะเดินกันไปข้างหน้าน่ะ ได้ตกลงเจรจาความกันตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งหลังการเลือกตั้งและ ในห่วงที่มีการเจรจาจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
แต่รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ยังมองดีว่าเหตุการณ์เสียงแตกของขั้ว188เนี่ยยังวัดไม่ได้
118 เสียงจะเอายังไง
เนื่องจากว่ายังไม่มีวิปยังมีการส่งสัญญาณเอาไม่ทัน
อ๋อ
ไปฟังคำชี้แจงของรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐครับ
พรรคร่วมรัฐบาลเดิมยังเหนียวแน่นใช่ไหมฮะ
ก็ยังไม่มีใครไปไหนนี่ใช่ไหมก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะครับ
แต่เหมือนเมื่อวานเสียงของคุณวิทยาที่ได้มาฮะมันเหมือนกับว่าไม่เต็มอะครับ
มันไม่ได้เป็นมติของพรรคร่วมรัฐบาลเดิมนะคือเรายังไม่ได้คุยกันก็คงเป็นความ อาจจะมี ความเห็นที่แตกต่างกันได้บ้างธรรมดานะครับ
คือยังไม่มีวิป
นี่ ยังไม่มีวิป
พยายามบอกไปด้วยนะ
อันนี้ฟังได้
ฟังขึ้นได้ไหม
ฟังขึ้นว่าขาดการประสานงานในการประชุมสภาคุณพี่วีอย่าลืมนะในการประชุมสภารอบนี้เพื่อโหวตเนี่ยนะ
ครับ
แม้แต่ก้าวไกลก็ฉุแม้แต่เพื่อไทยนะก็ฉุนก้าวไกล
ก็นิดหน่อยเขานั่นกันแล้วเขาบอก
คุณเห็นไหม ตอนโหวตเสนอชื่อกันอ่ะ
อ๋อเขาบอกเข้าใจผิดกันไอ้นั้นบอกเข้าใจแล้วแต
ก็แสดงว่ามีปัญหา
่ในขั้ว188เนี่ยถึงแม้ไม่มีวิปก็ตามแต่สิ่งที่น่าสังเกตคือ ของภูมิใจไทยเขากำลังส่งสัญญาณอะไรเขาคิดยังไง เพราะมาดูที่ว่าภูมิใจไทยเนี่ยการที่งดออกเสียงครั้งนี้ เขาส่งสัญญาณอะไรบ้าง
โอ้
งดออกเสียง71เสียง ส่งสัญญาณอะไรมีอยู่3เรื่องฮะที่เขาส่งสัญญาณอันแรกเลยเมื่อมีการเสนอ คู่แข่งจะเป็นรองประธานสภาหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยหรือว่าถ้าเกิดเสนอประธานสภาจากเพื่อไทยเหมือนกันเขาจะของเราทำหน้าที่แบบนี้เหมือนกันพอเป็นรองประธานสภาเนี่ยเขาเลยต้องการสื่อให้ว่าเขาปฏิเสธกลุ่มพรรคการเมืองที่แก้112ไอ้นี้จากอินไซต์ไส้ในของภูมิใจไทยเลยนะ
อันนี้หนึ่งนะ อันนี้หนึ่งนะ
อันที่สอง
อันที่สองไอ้นี่เป็นการส่งสัญญาณไปที่ไหนส่งสัญญาณไม่ได้ในภายในประเทศมันเป็นข้ามไประหว่างประเทศครับ สัญญาณชัดๆก็คือพร้อม
พร้อมร่วมรัฐบาลในกรณีที่แบบก้าวไกลไปสุดทางแล้วไม่ได้เป็นแกนนำ แล้วกลับมาที่เพื่อไทย
อันนี้ยื่นไมตรี
ให้เห็นสัญญาณ
ให้เห็น
ไอ้นี่เขาเรียกว่าสัญญาณไฟแรกเลย
ใช่
สัญญาณดอกแรกเลยส่งสัญญาณเห็นว่าพร้อมร่วมรัฐบาลกรณีที่เพื่อไทยกลับมาเป็นแกนนำ
ชัดเจน และสัญญาณนั้นเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเป็นสัญญาณที่ไม่มีคลื่นแทรกครับ
ครับ
สัญญาณที่เป็นเอกภาพครับ
แต่สัญญาณนี้แหละสัญญาณต่อไปเนี่ยที่ทำให้ลุงเนี่ยไม่ค่อยพอใจ มันส่งสัญญาณว่าในกลุ่มนี้แพแตกปิดสวิตช์แนวคิดของรัฐบาลเสียงข้างน้อยครับเพราะเสียงข้างน้อยฝั่ง188เนี่ยถ้าภูมิใจไทยไม่เอาด้วยนะ71เนี่ยต่อให้เอาสวมันลากยังไงเนี่ยก็ลำบาก
ลำบากครับ
ลำบากฮะลำบากมาก
ภูมิใจไทยกำลังเล่นบทในทางการเมืองที่เกมเหนือเกมอีกเกมหนึ่งครับ
ครับ
ตอนนี้ถามว่าในแง่ครับ188ของพรรคร่วมรัฐบาลเดิมที่มีเสียงจากการเลือกตั้งรอบนี้ เสนอชื่อ แล้วก็โหวตให้วิทยาแก้วพลาได
ครับ
ในฐานะตัวแทนของซีกพรรคร่วมรัฐบาลเดิมที่ปัจจุบันเนี่ยมีแนวโน้มจะเป็นฝ่ายค้านนี่แหละนะ
ครับ
ทำไมเขาถึงสัญญาณออกไปอย่างนั้นและคะแนนที่ออกมาต้องบอกว่าเดิมที จะเยอะขนาดนั้นหรือเปล่าทะลุ50ทะลุ60ทะลุ70ทะลุ100หรือเปล่าไม่มีใครกล้า
เขาบอกว่าสัญญาณแรกนอกจากเป็นการเทสก่อนเนี่ยเพราะศึกข้างหน้าคืออาจจะต้องจำเป็นต้องส่งนายกแข่งเนี่ย
ถูก
ในฝั่ง188เนี่ยเพราะต้องเทสเสียงตั้งแต่วันเนี้ยตั้งแต่เลือก ไอ้รองประธานสภานี่แหละ
ฮัลโหลฮัลโหล
เทสก่อน
อ๋อ
เทสเสียงก่อนนะ
เสี <laughs> ยง
และอันที่สองที่เหตุผลของรวมไทยสร้างชาติก็คือให้เหตุผลจำเป็นต้องแสดงออกคัดค้านปฏิพัฒน์ซึ่งเป็นตัวแทนของก้าวไกลพี่โอลองสังเกตนะฮะ
ถูก
หลังๆเนี่ยทางรวมไทยสร้างชาติเนี่ย ถ้าอยู่ในกลุ่มนี้กลุ่ม 188 เขามีความชัดเจนนะพยายามสร้างภาพเขาเรียก branding ถ้าเป็นองค์กรหรือเป็น corporate ต่างๆสร้าง branding ให้ชัดว่าจะอยู่ขั้วตรงข้ามก้าวไกลและถ้าใครอ่านเกมระยะต่อไปเลือกตั้งต่อไปมีแนวโน้มก้าวไกลโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยฝั่งคนที่ไม่ชอบฝั่งก้าวไกลมันต้องเทมาฝั่งใดฝั่งหนึ่งใช่ไหมในกรณีที่ตัวแทนฝั่งตรงข้ามนั้นไม่มีลุงตู่แล้วเนี่ย
ถูก
ในแง่ของสถาบันหรือว่าพรรคต้องสร้างให้ชัดเจนประชาธิปัตย์ก็ยังไม่ชัดภูมิใจไทยก็ยังไม่ชัด
ครับ
ชาติไทยพัฒนา
ลุงป้อมก็ยังไม่ชัด
ไม่ชัดแต่ทางรวมไทยสร้างชาติเขาพยายามทำให้ชัด
ชัดเจนครับ เปิดหน้าท้าชกกับก้าวไกลด้วยการส่งวิทยาแก้วพลาไดสู้กับปฏิพัฒน์ครับ
เพื่อสร้าง branding สร้างภาพลักษณ์สร้างภาพลักษณ์ตรงกันข้ามไง
ครับต่อมา มีการสัญญาณชัดเจนก็คือขอให้พรรคร่วมเดิมเนี่ยเสนอชื่อเนี่ยมีการ เสนอให้พรรคอื่นตามมารยาทเสนอตัวเองก็ดูกระไร
จริงๆแล้วเนี่ยทั้งรวมไทยสร้างชาติกับพรรคพลังประชารัฐโดยลุงป้อมเนี่ยเขาไฟเขียวแล้วไม่ใช่ลุงป้อมไม่รู้นะ
ใช่
คุยด้วยกันทั้งสองพรรคเนี่ยเพราะเราพูดตลอดว่า1 บวก 1เท่ากับ1นะ
ครับ
คือ1 บวก
ใช่
1เท่ากับ1 นะ
1 บวก 1เท่ากับ1ทำให้เห็น
แล้วสองลุงนี้ก็คุยกันแล้วใครชนะเอาไป
ดูรายชื่อ
ครับ
คะแนนโหวตครับ1บวก 1เท่ากับ1
เท่ากับ1ใน105แน่นอนมาจากรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐเป็นตัวหลัก
แน่นอนแน่นอน
ครับ
ตอนนี้เดิมทีภูมิใจไทยบอกว่าขอฟรีโหวตนะ
ใช่ไหม
แต่พอถึงเวลา
งดออกเสียง
งดออกเสียง
ไม่ใช่โหวตปึ๊กเลยนะ
พรึบทีเดียวด้วย